อ่ะส่งมาส่งมาส่งมาเลย
เร็วเร็วเร็วส่งมาส่งมาส่งมาเร็วเร็วเร็วรับไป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 รับส่งมาส่งมาส่งมา
นี่ไง
ส่งมาสิรับทางนี้สิ เร็วเร็วเอาเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยรับดีนะส่งออกไปนั่นแหละดีแล้วดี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 รับดีดีอ่ะนี่ไงอ่ะส่งต่อไปนั่นแหละดีมากดีมากดีมาก
โอ้
เออ
เล่นอะไรกันอยู่จ๊ะฮะพวกเธอเล่นอะไรกันอยู่ฮะเล่นในคอนเสิร์ต
นี่ ส่งต่อไปส่งต่อไปนั่นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ ได้เลยดัฟฟี่ตอนนี้คนเต็มแล้วต้องมีใครบางคนออกก่อน งั้นพวกเขาออกแล้วนายเข้า
แต่ฉันอยากเล่นเดี๋ยวนี้
เธอต้องรอก่อนดาฟี่
รอก่อนก็เป็นชั่วโมงสิ ฉันอยากเล่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ใจเย็นๆก่อนนะต้องได้เล่นทุกคนแหละไม่ช้าก็เร็ว
ฮะ ถ้านายต้องการอย่างนั้นก็ได้อยากเล่นก็เชิญเล่นกันไปเถอะฉันไปเล่นอย่างอื่นก็ได้ ไม่ยอมให้ฉันเล่นด้วยใช่ไหม
เอามาแล้ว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 
เราจะได้เห็นดีกัน
อ่ะส่งมาแล้วอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นรับดีๆอืมดีแล้วดีแล้วดีแล้วนะ
อ่าส่ง
และอย่ามาเสียใจนะ
ส่งมา เอาเลยเร็ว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  อ่ะเอามามาอ่ะเอาดีๆนั่นแหละ
เห็นฉันไม่สำคัญ
นั่นแหละอย่างนั้นแหละอ่ะส่งมาส่งมาอึ๊บรับดีๆนะนี่ไงอ่ะดีแล้วดีแล้วดีแล้วอ่ะเฮ้เฮ้ส่งมาส่งมาอ่ะ มามามามั่งมามั่ง อืมเออคือฉันพลาดโอเคดัฟฟี่โอเคฉันออกนายเข้า
เดี๋ยวก็รู้ใครจะออกใครจะเข้า
นั่นเขาจะทำอะไรของเขานะ
ฉันก็อยากจะรู้ว่าเขาจะทำอะไรของเขาเหมือนกัน
ฉันว่าพวกเราไปดูกันเถอะ
เอานั่นพวกเธอจะไปไหน นี่ อะไรเนี่ย
นี่นะเหรอเพื่อนก็คือคลับของดัฟฟี่มีแต่สนุกตลอดเวลาอยู่ข้างในนี้ อะเอ้ยอะ อะ อะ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 ห้ามใครเข้าไปทางนั้นรู้ไหม นายต้องมีรหัสลับสักก่อนอะ
แก้หัดลับเหรอ อู้ ทำไงเราจะได้
นายต้องจ่ายมาเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นสมาชิกของคลับของดัฟฟี่
งี่เง่าที่สุดเท่าที่ฉันเคยได้ยินมาไปเถอะพวกเราไปเล่นกันต่อดีกว่า
จ้างให้เขาก็ได้เป็นสมาชิกของคลับดัฟฟี่แล้ว
บัคส์พูดถูก นี่มันงี่เง่า
ว่าว่าพูดถูก นี่เออบักพูดถูก
อ้าว แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย ฮะ
เสียใจเพื่อนฉันบอกนายไม่ได้ยกเว้นนายจะมีรหัสผ่าน
แล้วฉันจะได้ได้ไงอ่ะ ฉันต้องทำอะไรบ้าง